พี่ศิลป์นะเพ็ญศรีสันตินันตลักษณ์ เป็นผู้ป่วยเบาหวาน ก่อนนี้เป็นเบาหวานพังทั้งล่าง คือมันอักเสบทั้งล่างเลย อักเสบระดับเซลล์แล้วมันคือเล็บ ดำ แล้วก็ขาดำมาถึงเข่า มีขนแข็งๆขึ้นมาเหมือนลิงอ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้พี่จินใช้โอเมก้ามาใช้โอเมก้ามาแล้วมันทุกอย่างมันดีขึ้น
ไหนโชว์หน้าให้ดูหน่อยโอเมก้าเป็นไง หันหน้าโลโก้มา กินยังไงคะพี่สิงห์กินแบบไหน
คือ อย่างน้ำนี่หยดใต้ลิ้น
ค่ะ
ใต้ลิ้น3 เวลา
พี่สินทานทั้งสองแบบเลยเหรอคะ โอเค พอทานแล้วเป็นไงบ้างคะพี่สินคะ
ก็ทุกอย่างดีขึ้น คือทุกอย่างดีขึ้นจริงๆ จากที่เล็บที่มันเน่ามันหายไปแล้วมันกลับมา
ขอดูเล็บหน่อย
เล็บ
แต่ก่อนนี่คือเล็บดำไม่มีสีเลือดเลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เล็บกลับมาแบบเหมือนคนปกติแล้ว เลือดวิ่งได้แล้ว ที่บอกขาดำถึงเข่าตอนนี้หนูไม่เห็นเลยนะ อ่ะ พี่สินให้เขาดูขาหน่อย
โทษนะโทษนะ
นี่ แต่ก่อนดำถึงเข่าเลยตอนนี้คือเบาลงมากเลยนะคะ แทบไม่เห็นสีดำแล้ว ก็แล้วสุขภาพเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นทุกอย่างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไป หมอจากโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยมาเช็คสุขภาพ คือทุกอย่างค่ามวลกายดี กล้ามเนื้อดี มวลกระดูกดี ไขมันในเลือด ไขมันพอกตับไม่มีแล้ว แล้วก็ ไขมันพอกตับไม่มีแล้ว ไขมันพอกในเลือดไม่มีแล้ว ก็มีไขมันใต้ผิวหนังหน่อย
ค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ตอนนี้หมอบอกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานค่ะ
<coughs> ใจดีผู้ป่วยเบาหวานตอนนี้มาแค่เป็นผู้ มีกลุ่มเสี่ยงเนาะ ก็แนะนำหน่อยว่าแนะนำใครที่มีปัญหาเหมือนพี่สินนะคะ เบาหวานความดันยกให้ดูหน่อยว่าทานอะไร เบาหวานความดันนะคะ คอเลสเตอรอลไขมันอุดตันเนี่ย สามารถให้ตัวนี้ไปดูแลสุขภาพได้เลยนะคะ อันนี้เป็นผู้ป่วยจริงเนาะ ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่นักแสดงแทนเนาะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ พี่สินพูดไม่เก่ง แต่วันนี้นุชเห็นพี่สินเป็นเยอะก็เลยมาทำคลิปให้พี่สินเนาะ ก็ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันนะคะ แนะนำเลยโอเมก้า3ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ